เพราะฉะนั้น personal brand คือใครครับ คือตัวเราเองนี่แหละครับ เหลือแค่เราแล้วครับ กลับไปคำพูดเดิมที่พูดตอนแรกครับ ต่อให้สินค้าและบริการหรือบริษัทเราจะดูแย่แค่ไหน แต่ เราคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เขายอมซื้อได้ เนาะเพราะมันจะมี 3 ตัวโดยธรรมชาติเนาะอ่ะกลับมาเรื่องนี้ครับ ถ้าวันนี้เราเข้าเจรจาเร็ว นั่นหมายความว่าไอ้สองอันแรกอ่ะมันจะต้องแข็งแรง ไม่ product ก็ corporate เนาะ corporate รวมไปถึงพวกเงื่อนไขการจ่ายตังการให้เครดิต การแบ่งชำระ การผ่อน0%พวกนี้คือ corporate หมดเลย มันคือกระบวนการจัดส่ง การ deliver การมีเทรนเนอร์ การมีอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้คือบริการนะครับ ถ้าสองบนแข็งแรงมาก ส่วนมากไม่แปลกเจรจาได้ แต่นั่นเราเจรจาเพราะรู้ว่าลูกค้าไปไหนไม่ได้หรอก เนาะ แต่ถ้าวันนี้สินค้านั้น เฉพาะสินค้านั้นด้วยนะครับ สมมตินะ solution เดิมรักมาก solution ใหม่รักน้อย มันจะมีโอกาสเจอแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำให้กลายเป็นเราจะต้องไปขายเขา นั่นแปลว่าเราต้องขายก่อนเสมอ และหลายครั้งครับคือถ้าขายไม่ขาดเจรจาไม่จบ เนาะขายไม่ขาดเจรจาไม่จบ อันนี้ผมให้ไว้ก่อนว่าแบบนี่คือตัวหลังว่าเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าจังหวะนี้ถ้าคุยเรียกเจรจาแล้ว แนะนำว่าถ้าเมื่อไหร่รู้ตัวว่าลูกค้าล่อซื้อเราเข้าเกมเจรจารีบชักเท้ากลับทันทีครับ